วันนี้ก้อยพาทุกท่านมาที่ซอยศูนย์วิจัย สอง หรือว่าซอยเพชรบุรี สี่สิบเจ็ด แยก สอง อยู่ระหว่างถนนเพชรบุรีขาออกและก็ถนนพระรามเก้าขาเข้า มาพบกับคอนโด เดอะ รีมาร์คเอเบิล ซอยศูนย์วิจัย สอง ซึ่งเป็นคอนโดโลไลซ์จาก Able Asset Group อยู่ห่างจากโรงพยาบาลกรุงเทพแค่ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ ห่างจากรถไฟฟ้า Airport Link สถานีรามคำแหงแค่เพียง สองจุดสี่ กิโลเมตร และก็รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรบุรี สาม กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เมื่อเราเข้ามาบริเวณ Ground Floor หรือผังชั้นหนึ่งนะคะ จะประกอบไปด้วยล็อบบี้ที่แยกเป็นสองส่วนก็คือ Indoor กับ Outdoor จะมีห้องฟิตเนสและก็ลานจอดรถ สำหรับลานจอดรถจะมีที่อยู่ชั้นใต้ดินของอาคารด้วย และก็จอดรถได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมจอดซ้อนคัน ลิฟต์สองตัวตามมาตรฐานของคอนโด แปด ชั้นค่ะ ขยับมาจากบริเวณล็อบบี้ก็จะมาเจอกับห้องฟิตเนสนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายแบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะเน้นเป็นบานกระจกหน้าต่าง สามารถที่จะออกกำลังกายและมองเห็นธรรมชาติด้านนอกได้นะคะ ขยับมาจากห้องฟิตเนส เราก็จะมาเจอกับมุมของ mailbox นะคะ สามารถที่จะมารับจดหมายแล้วก็พัสดุต่างๆได้ตรงนี้ค่ะ เดินไปอีกนิดนึง เราจะเห็นว่าจะเป็นประตูบานกระจกนะคะ เปิดประตูเข้าไป จะมีลิฟต์สองตัวเพื่อที่จะขึ้นไปยังชั้นบนนะคะ วันนี้เราจะขึ้นไปที่ชั้นสามค่ะตอนนี้เราขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสามของคอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องที่เราจะพาทุกท่านมารีวิวในวันนี้จะอยู่ใกล้ๆกับลิฟต์ตรงนี้นะคะ สำหรับห้องของชั้นสามตรงนี้เราจะมีให้เลือกทั้งหมดสามห้องติดกันนะคะ มาเริ่มจากห้องนี้กันเลยค่ะ จากประตูนะคะมองเข้าไปบริเวณด้านใน ส่วนแรกก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวหรือ pantry ครัวปูด้วยพื้นกระเบื้องเซรามิกขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร เพดานส่วนครัวนี่จะสูงประมาณ สองจุดสี่ เมตรค่ะ ขยับเข้าไปบริเวณด้านในจะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่น เพดานส่วนนี้จะสูงขึ้นไปเป็น สองจุดหก เมตร พื้นปูด้วยลามิเนตหนาประมาณ แปด มิลลิเมตรค่ะ ในส่วนของแสงสว่างภายในห้องพัก โครงการก็จะบิ้วเป็นรางไฟ ซ่อนอยู่บนฝ้าเพดานให้พร้อมแล้วก็มีไฟดาวไลท์ แอล อี ดี เพิ่มให้ในแต่ละจุดค่ะ สำหรับห้องนอนเราจะมีเตียงขนาด ห้า ฟุตให้ แล้วก็จะมีฟูกพร้อมชุดเครื่องนอนให้ด้วยนะคะ ทางเดินระหว่างเตียงกับระเบียงจะมีความกว้างประมาณ หกสิบ เซนติเมตร โต๊ะหัวเตียงก็จะมีให้ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาค่ะ มาถึงในส่วนของประตูระเบียงบานเลื่อนจะเป็นประตูอลูมิเนียมสีดำ ระเบียงก็จะแยกส่วนระหว่างพื้นที่ใช้งานกับคอมแอร์ให้เป็นระเบียบด้วยระแนงเหล็กเปิดปิดได้ค่ะ จากบริเวณพื้นที่ของห้องนอน ห้องนั่งเล่น เราก็จะมาเป็นพื้นที่ของห้องน้ำกันบ้างค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เป็นภาพรวมๆของห้องน้ำ ผนังห้องน้ำจะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน พื้นห้องน้ำจะปูด้วยกระเบื้องลายไม้นะคะ ห้องน้ำจะมีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อย ในส่วนของส่วนเปียกจะมีฉากกระจกบานสวิงเฟรมเลสไว้ให้ ห้องน้ำจะลดระดับลงไปเล็กน้อยเพื่อป้องกันการไหลของน้ำออกมาด้านนอกนะคะ สำหรับห้องไทป์ หนึ่ง อี ตรงนี้นะคะ จะมีประตูอีกหนึ่งบานที่สามารถเปิดไปยังฝั่งห้องนอนได้ด้วยค่ะ ห้องที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นห้องขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีพื้นที่อยู่ที่ สามสิบสาม ตารางเมตร พร้อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นห้องสวยอยู่บนชั้น สาม ระเบียงจะหันไปทางทิศตะวันตก อยู่ในซอยเพชรบุรี สี่สิบเจ็ด แยก สอง หรือว่าซอยศูนย์วิจัย สอง นะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี Airport Link มักกะสัน แล้วก็เซ็นทรัลพระราม เก้า ค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาคอนโดที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณของโรงพยาบาลกรุงเทพ ก้อยแนะนำที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าทำเลเงียบสงบ มีรถสัญจรผ่านเข้าออกน้อยไม่พลุกพล่าน เหมาะสำหรับการพักผ่อน การเดินทางก็เข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้กับทางด่วนพระรามเก้า โครงการไม่ได้ติดกับถนนใหญ่นะคะ ไม่มีรถโดยสารใดๆผ่านหน้าโครงการ ก็สามารถที่จะใช้รถส่วนตัวได้ค่ะ ท่านไหนสนใจอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามก้อยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็นัดหมายเข้ามาดูโครงการจริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ยังมี Facility ครบครันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำพร้อมเจ็ตสปา มีฟิตเนสให้ด้วย เนื่องจากยูนิตของโครงการนี้มีไม่มากนักนะคะ ทำให้ Facility น่าใช้งาน แล้วก็เพียงพอกับคนที่อยู่ในคอนโดนี้ค่ะ นี่ก็คือบริเวณล็อบบี้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือพื้นที่สระว่ายน้ำจะอยู่บนชั้น แปด ของโครงการนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ The Remarkable ซอยศูนย์วิจัย สอง ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามก้อย My Property Pro ด้วยนะคะ มาดูกันว่าคลิปต่อไปก้อยจะพาทุกท่านไปชมทรัพย์สวยๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ